สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้พามาชมสวนหลังบ้านของแม่คุณพอทริกนะคะ แม่แกอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ เนื้อที่จำกัดแต่แกชอบเพาะปลูกค่ะ หลังบ้านนะคะ ตอนนี้เราอยู่หลังบ้านแก หน้าบ้านไม่มีพื้นที่เพาะปลูกนะคะ ฝรั่งส่วนมากเขาก็จะปลูกหลังบ้านนะคะ หลากหลายค่ะ แต่หลักๆก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ แม่แกชอบปลูก แกมีอุปกรณ์ทำสวนเยอะมากค่ะ นอกรั้วก็มีกระบะแบบนี้ค่ะ อันนี้ทานตะวันค่ะ เหมือนกับแกจะหว่านตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันขึ้นมา เห็นไหม ขึ้นมาโตไม่เท่ากัน อันนี้พาสลีย์ค่ะ ขึ้นมาเยอะเลย กำลังโต อันนี้เหมือนจะเป็นแครอท มะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็มันฝรั่งค่ะ อันนี้มันฝรั่ง อันนี้เป็นกระเทียมป่าค่ะ รัมสเลิก แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกระเทียมหรือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าพูริโอเลิกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกระบะอีกฟากหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้รู้สึกจะเป็นพาสลีย์อีกเช่นกัน อันนี้พาสลีย์ค่ะ ฝรั่งประเทศสวีเดนนิยมกินพาสลีย์นะคะ แล้วก็อันนี้ผักสลัดของแก แล้วก็อันนี้ทิมย่านมะเขือเทศอีกนะคะ แล้วก็หอมค่ะ มันฝรั่งมะเขือเทศ อันนี้เป็นหลุมปุ๋ยหมักของแกค่ะ พลาสติก ในนี้แกก็ทิ้งขยะเปียกที่เป็นเศษผักเศษผลไม้นะคะ แล้วก็ดินเก่าค่ะ ตรงนั้นก็เป็นพริกและสะระแหน่ค่ะ เท่าที่เห็น อันนี้ก็เป็นหอมป่านะคะ พอดีหมวงกับพอทริกเอามาฝากแกค่ะ แกบอกว่าแกอยากได้ พอดีแกไปเที่ยวที่บ้านแล้วแกไปเห็นของเราเต็มสวนเลย ออกดอกบานอย่างสวย แกก็เลยบอกว่าอยากได้ ก็เลยมาฝาก อันนี้เป็นมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งงามมาก แกชอบปลูกมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศนี่คืออันดับหนึ่งของแกเลย อันนี้เคลดำหมวงให้แกมานะคะ แกก็ดูแลอย่างดีค่ะ โตวันโตคืน ตรงนั้นก็มะเขือเทศอีกนะคะ แตงแล้วก็ดอกไม้ ดอกสีม่วงๆรู้สึกจะเป็นลาเวนเดอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็ดอกเพลากูน ถั่วลันเตา อันนี้ก็คือแผนที่สวนของแกค่ะ แกก็วาดไว้ว่าตรงไหนจะปลูกอะไรนะคะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ พริกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นมะนาวค่ะ มะนาวจิ๋ว ดอกไม้ค่ะ แกบอกว่าแกซื้อมานะคะ ซื้อมาแล้วก็เอามาใส่ในนี้ แล้วก็มุมนี้รู้สึกจะเป็นโรสมารีนะคะ สวยงามมากค่ะ แกก็เอาไปฝากหมวงกับพอทิกหนึ่งพุ่มนะคะ แบบเนี้ย พุ่มสวยๆเนี่ย คือแกรักการเพาะปลูกมาก ทุกที่ทุกตารางนิ้ว ที่มีพื้นที่วาง แกก็จะมีกระถางวางอยู่นะคะ